แล้ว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 
แล้วขามือมือ
สิ้นบ่ได้เจ็บแขว
จ้าป้าลุงเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็เอ็งน้อยอีแม่เข้าโค เข้าโค เม็ด อาหารแซ่บๆเพื่ออีโพกินเด้อจ้ามื้อนี้อีโพก็สิกลับแคมป์แล้ว
หัวหยองหัวหยองพี่น้องเอ้ยแต่เช้านี่
แม่น้อยคนสวย
สวัสดีจ้า เข้าครัวเข้าครัวทำกับข้าวให้สามีกิน ครัวจ้า
มื้อนี้น้ำมีเพลอเด้แน่
นี่ไง ว่ามีอะไรก็สีกหรอ
ไปไป เข้าซื้อขึ้นเขา
อะ
หาขึ้นโอ้โหเออ
ไปแล้วนะ นี
งาม่งามเลย
อีโพอีโพ
สบายดีพี่น้องสบายดี
ช่วยช่วยกันนะ สาคุณสามี
พอชิปปิ้ง
ฮะ
เสสเต็กนะบ่บ่กินดิบ
บอกกินดิบบ่
อ้าว
ดิบตลอดเลย
เออแล้วแต่ว่ามันเองอะไร เอาซานใส่อีก
สเต็กบ่
เดี๋ยว
สเต็กเนอะเพลอเลย
ดิบตลอด ไม่ได้เลย นัวนัว
บอกกินดิบ พอจะบอกกิน
คือว่าคนก็ไม่ได้เห็นอีพวกกินดิบตั้งแต่เป็นเป็นเดือนเป็นปีแล้วแหละ
เอ้าว่าพอสิไปซื้อวางซื้อเลย พอสิไป วางซื้อนี่ดิ พอกินดิบ
เมื่อวานมาซื้อนี่ มือ
นี่ธงหอยธงหนึ่งห้าพันกีบ
ลูกเจ้า อันนั้น เขาบอกว่าจะซื้อรถไถบ่เสือมาให้ใครได้ขาขี่รถไถ
เป็นที่ บ่ใช่ง่ายเลย
โอ้
เอามาตามอยู่ทางพูดทางมือ
เป็นไงคิด ปีแล้วพอมันปีนี้ลูกมัน
ฮัลโหล
ปีแล้วรถแทรกเตอร์ใหญ่ หมูตาใหญ่
อันต้นนานี่ดีพอ
โอ้หนา
น้
เพจเก่ากันยังเลย
เป็นยังอีกไง
ไปรถไปรถไปรถ
สิเฮ็ดของกินเพื่ออันนั้นแน่ มีคนงานไปน้ำพอปันอีกสองคนมื้อนี้ เนาะ เอาใจใส่ในการคบการกินมาหาแม่นางใหญ่ทั้งที <laughs> ทัวอยู่ในแคมป์ละอึดของกินนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิปิ้งสำลา อือฮึ ของแก้วเอาอันนั้นปิ้นเบื้องนั้นบ่ถือบ่เอ้ย เนาะ คือคำสุภาษิตเพิ่นว่าเนาะ การที่เราเป็นนายคนถ้าเรา เอาเงินจ้างเราได้แต่ เราได้แต่งานเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเอาใจให้นี่บางทีเราก็อาจจะได้ใจคนงานคืนเด้อ <laughs> อาดำคักเด้เวลาน้อยบ่ยอมเสร็จเลย
ถึงหมดแล้วนะ
ล่างเลยนะล่าง <coughs> แล้วเอาขึ้นไว้ฮะ
บ่นะนี่นะ ส่วนนี้ให้ลูกบ่นะซอยอีกไหมบ่ซอยนี่ให้คนในใส่แจ่วนี่
ตำเครื่องประตำเลย
ตำยังโคกมันใหญ่โพด
อ๋อได้ก็สินะ
ย่อยาก
ตำนะมันหมุนดิ
มันบ่
เออหมุนดิ
เอาตำก็ตำ ซอยผักหอมให้ก่อนนะค่ะ อีข้าวแล้วอย่าลืมเอาอันนั้นเด้อละน้อยเด้อไป แล่นแล่นไปเอาใบคูณเด้อลุงเด้อ
อยู่ใส่
โอ้เอาใบย่อนี่ใบคูณเฮามีแล้วในนี่
ใบยอ
อืมใบย่อ
ใบยออยู่ใส่ใบยอ
นี่นะในในทางหัวเฮือนเฮานี่เด้ๆๆอยู่กลาง
มันบ่ทันเนาะมื้อนี้นะมันไม่โคนะ
เอาก็ถือไปไว้ในรถ
ผมไม่เอ้ยอยู่คนฉันนะ
มีบ่ ใบคูณเด้
เออค่อยไปหา
ซอยคนนี้เฮ้ยผักหอมอะ สิเกี่ยม
เดี๋ยวอีพ่อมาถ่ายคลิปมาเลยเด้อ
สิเกี่ยมเครื่องอ่าหาบขวนรถเนาะย่านเพิ่นมาฮอดเชโนค่ำแล้วสิเตรียมเครื่องไว้ให้พ่อปั่นมื้อหับอยู่พุ่นแหละมื้อหับอยู่แคมป์พุ่นแหละ
เดินทางวังเวงครับ ทางขี้ร้ายนะ
นางหมอเสียใจบ่ได้ไปนำเจ้า <laughs> จักได้สิซื้อ เต้นขึ้นรถในโหแล้วดีแล้ว บ่ได้เห็นเวียงจันทน์เนาะ พอปันน่ะเป็นสไตล์เนี่ย
เออสเต็กเดี๋ยวมันต้องไฟแห้งเลย
แม่นบ่
เอาขึ้นด้วย
มาอยู่แล้ว
เออ
สมัย
อ่าตำราก็จ้า
โอ้ยสมัย
เอ้ยนังนอนนี่เซ็ตนี่เด้อเตานี่บ่คักแล้วในตาข้อยนี่
มันเห็น บอกประหยัด
เอ้าข้อยก็ว่าสิไปแต่เมื่อวานนี่ก็พออุ้ยเมลานี่พัดไปปงสการเข้าคำโพด <coughs> เฮาก็ซอยซอยซอยซ้ำสีเฮาจะซอยได้หั้นนี่
เอ
เบิกเงินล่วงหน้าเฮาก็ให้เบิกก่อนเลยเด้ ซอยอีกว่านนี่พี่น้อง ซอยการกินปัวซื้อหวานซื้อยาซอยตะถำเพิ่นเมื่อวานนี่ล้านหนึ่ง เนาะว่าจะไปจอบก็บ่ได้บ่ได้ไปซ้ำ ไปส่งสการเขามันค่ำโพดเมื่อวานนี่
มื้อนี้วันวันอาทิตย์วันวันเสาร์
วันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์
เนี่ย
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เมื่อบ้าน
เจ็บเป็นไข้
เราอยู่ห้องหมออะไรไหม
โรงหมอแขวงเด้ลูก
ไป ขโมย
เหลือไปเห็นหูปเราอยู่เมื่อวาน
โอ้แม่จะ หัวใจตำเขาตุ้มๆอยู่ คือเห็นแม่ก็เป็นกระเพาะเราก็เป็นกระเพาะ
โทรหา ขับรถอยู่ทางนั้นแน่โอ้ ก็ขับรถทางโดนนะ
อืม
ผมมีครับเวลานั้น
อืม
อันนี้ ไปซอย ซอยกัน เห็นบ่ขับกันไปนั่งเลย อืม
ใช่
นี่เห็นบ่
ครับ
สเต็ก
เออ
คอยว่าจะช่วยนะฮะผู้
มา
อันนี้ก็มันคืออันนี้ก็พอ
น้ำตาย้อย
อืม อืมไปแล้วเนาะ
เออ
อืม อืม
มาตกแต่ตัวนั้น
อืม
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง สิเฮ็ดหมดดิบแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ดิบสิมีเครื่องในแม่นยังนำนี่แหละ บางทีสองคนเพิ่นผู้มานำพ่อปั่นนั่น อยากกินดิบก็มีเนาะ
มันเถื่อกินซุปกับมี
อือฮึเต็มจานนะ สองจาน
อืม
เจ้าบ่ปิ้งสุกๆตอนหนึ่งให้ลูกเจ้าให้
มันสุกมันนะตัวนี้ เบิ่งมันสุกมันมัน ไปเรียบร้อยมากินข้าวไหมเก็บนะ
<laughs> ยังบ่อาบน้ำแต่คืน
อ๋อมาอาบกันได้กินข้าวก่อน เออกินข้าวก่อนเลย
ไม่ไรพอพออาบน้ำ
เจ้ากินดิบอยู่ป่ะ เจ้ากินดิบอยู่ป่ะ น่าได้กินบ่ดิบ โอเคสั
กินบ่ เออจะกินดิบ
อีพออาบอยู่บ่น้ำเมื่อคืนนี่
บล่า
อาบแต่ว่าค่อยอาบเช้านี่หนู
อ๋อ
จะอาบแล้วเช้านี่ฮะ
โอ้ย
อาบแล้วอาบแล้ว
เออไว้แท้
สั่งคอยก่อน
แล้ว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 
ยาขามือมือ แล้วทำไมน้องครับ
เขาก็สิแล้วเด้อเผย อือฮึ คันอยู่แต่แม่นางใหญ่แม่นางใหญ่ก็ซื้อมาก็บ่ได้ค่อยได้กินนะพี่น้องเอ้ย คันพ่อมาสิใครแน่มีหมู่กินเด็กน้อยเขาบ่กินสิ
มันเข้าแค่เขาเจ็บนะ
อือคือนางน้อยแฮ่งเจ็บเป็นแขวแมง
แค่แม่ง
กินซี้นก็ยาก ส่วนหลายแล้วสิมีแต่เอาปลาขึ้นมากิน โอ้ยแมงอันนี้ก็เนาะ
เรียบร้อยเลยมาจานนะมา
เอาเอามาโฮมกันหน่อยได้ป่ะ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้าบัดนี้
เอาจำนี้ละ
แต่นางน้อยให้ อันให้แม่กินก่อนโลด
ปิ้งอยู่นะหั่นนะให้มันสุกหมด
โดย ยังบ่ทันอยาก ไอ้หมูกเด้ โดยกินโลดกินโลดบ่เป็นหยัง บ่ค่อยถือกับซี้นปานใดเจ็บแข้ว <laughs> เอ้ยหมูก
เออหมูก็บ่กินแล้วขนมแล้ว
เอ้ยหมูกซื้อขนมมาถุงบักใหญ่สามสี่ถุง
รถแปดที่ก็
<laughs>
เอ็ด ลืม
พอดีเนาะอุ่นๆแดดกำลังส่องเลย
อืม จากเฮือนบ่จักตัวเองว่ามีเฮือนให้แขกนั่ง
<laughs>
มีแขก
อ๋อกำลังแดดกำลังแดดอุ่นๆ อากาศยามเช้า
บ่เคยเห็นเวียงจักเทื่อบ่แน่ไปเอารถโจ๊กมาแล้วได้เห็นซะเนาะเห็นบ่ลายมัน
ลูกอีพ่อนี่
โอ้มีประวัติแต่ได้เราให้ลูกให้เต้าฟังมาได้ฮะ
คลิปนี้ก็สิขอลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้า
โอ้ตอนไปเอาโลด
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย